สวัสดีครับเพื่อนๆชาวภายนอกทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับก็จะเป็นตู้ของ Prompto LD กับAranea LD นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะฮะ สำหรับLC ที่จะเข้าวันพรุ่งนี้นะครับนั่นก็คือ LC ของ Aranea นะครับซึ่งผมก็บอกก่อนเลยนะครับว่าผมลืมนะครับว่า LC มันเข้าวันพฤหัสนะครับ เอ้ยขออภัยฮะลืมไปว่ามันเข้าวันศุกร์ ผมนึกว่ามันมีเวลาอีกประมาณ2วันครับผมก็เลยไม่ได้รีบทำคลิปวิเคราะห์ตู้นะครับก็ต้องขออภัยด้วย มาครับเราก็มาดูรายละเอียดกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวข้างตู้กันก่อนนะครับนั่นคือน้องเรมนะครับ สำหรับน้องเรมนะครับก็จะได้รับอาวุธ LD ในเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็ปลดเลเวล90พร้อมกับตัวไซเฟอร์นะครับ ซึ่ง ในตู้ของน้องเรมก็จะมี อาวุธ burst ของซีโอดอร์นะครับ ตัวนี้นะครับที่ได้อาวุธ burst เขียวพร้อมปลดเลเวล90ใน เดือนมีนานะครับตู้น้องเรมนะครับแล้วก็ตัวไซเฟอร์อีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับ ปลดเลเวล90เหมือนกันนะครับแล้วก็มีอาวุธ LD มาให้กดด้วยนะครับซึ่งตอนที่ไซเฟอร์มาเนี่ยผมกดไม่ออกนะฮะผมก็เลยต้องไปรอตอนเลเวล90ทีนี้เราก็มาดูกันถึงตัวที่2นะครับก็คือเจ้าของ LC นั่นคือเจอาราเนียนะครับสำหรับเจอาราเนียเนี่ย ในอนาคตยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็ยังไม่ได้ rework แล้วก็ไม่ได้รับการปลดเลเวล90ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่า ตัวผู้เล่นใหม่เนี่ย ถ้าเกิดไม่มีตัวที่เอาไว้บังคับเบรกเนี่ยก็เจอาราเนียกับ Prompto 2ตัวนี้ก็มี mechanic คล้ายๆกันนะครับนั่นคือสามารถบังคับเบรกได้นะครับ โดยที่เจอาราเนียเนี่ยหลังจากที่เรากด skill LD แล้วนะครับก็จะทำให้ตัวเจเนี่ย ไม่ว่าเราจะกด command อะไรก็แล้วแต่ยกเว้น command skill 65จะสามารถบังคับเบรก monster ได้ทุกตัวนะครับ อันนี้ก็ เรียกว่า มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับสำหรับเจอาราเนียนะครับแต่ว่าถ้า ผู้เล่นใหม่กดเจอาราเนียออกเนี่ยก็สามารถไปใช้ที่หอคอยลูฟิเนียน่าจะ ชั้น ถ้าไม่ชั้น2ก็ชั้น3นะครับที่ ฝั่งซ้ายเป็นชั้น2เพื่อความชัวร์เดี๋ยวไปดูให้ก่อนละกันนะครับ พอดีผมก็ติดอยู่ว่าไม่2ก็3เนี่ยแหละ เดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่งนะฮะ ชั้น2นะครับ เพราะว่าชั้น2เนี่ยไอ้ด่านฝั่งซ้ายอันนี้เนี่ยเงื่อนไขก็คือเราจะต้องดัน turn นะฮะ ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดผู้เล่นใหม่กดมาก็ดีตรงที่ ยังสามารถเอามาลงหอคอยได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหอคอย20ชั้นหรือว่าหอคอยลูฟิเนียนะครับก็พอไหวอยู่ นะฮะ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูต่อกันที่ Prompto นะครับ สำหรับ Prompto นะฮะก็ การมาอาวุธ LD เนี่ยทำให้ตัว Prompto นะครับ มีความสามารถพิเศษก็คือไปแจม ถ้าเกิดเพื่อนๆเราออก action นะฮะตัว Prompto เนี่ยก็จะแจม โจมตีแจมด้วยนะครับเพียงแต่ว่า ข้อเสียของ การแจมเนี่ยก็จะมีแค่ ต้องให้ Prompto เนี่ยได้ turn บ้างนะครับเพื่อที่จะ เพิ่ม buff jam ของตัวเองเนี่ยให้มากขึ้นนะครับถ้าเกิดเราเล่นแบบไม่ให้ Prompto ได้ turn เลยเนี่ย พอ buff จากการแจมมันหมดเนี่ยตัว Prompto ก็จะไม่โจมตีแจมคนอื่นนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นการเล่นที่จะต้องให้ Prompto ได้ turn ด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นแบบ ให้2ตัวได้ turn สลับกันไปสลับกันมาเหมือนที่เล่นอัพมากับซิดเลนก็จะทำให้อีกตัวหนึ่งเนี่ย มันไม่สามารถเพิ่ม buff ให้ตัวเองได้นะครับ สำหรับ ตู้ Prompto เนี่ย อันนี้ก็ ผมว่ามันน่าลำบากใจตรงที่ด่านนะครับ เพราะว่าด่านเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับเงื่อนไขจะมี2อย่างเงื่อนไขแรก จะบวก1นะครับจะต้องตีติด critical damage นะครับลูกแก้วถึงจะอยู่ ไม่เพิ่มไม่ลดอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็เงื่อนไขที่2นะครับ เราจะต้องโจมตีด้วยกายภาพระยะไกลนะครับ นั่นก็คือที่เป็นรูปนี้นะครับ รูปปืนกับรูปดาวกระจายนะครับคือทำให้ลูกแก้วไม่ลดแล้วก็ไม่เพิ่มนะครับ สำหรับสิ่งที่ผมกังวลนะครับก็จะเป็นเรื่อง mechanic ของบอสนะครับเพราะว่าตอนที่อีเวนต์อาราเนียที่เป็นด่านลูฟิเนียมาใหม่ๆเนี่ย ตัวบอสเนี่ยจะมีออร่านะครับที่เป็นออร่าสีเหลือง ทำให้ถ้าไม่ใช่อาราเนียนะครับ จะไม่สามารถ break monster ได้นะครับ อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับ buff ของลุงหยางนะครับแล้วก็ buff ของ คอนะครับที่ทำให้ฝั่งเราเนี่ยเวลาโดนตี Brave เยอะๆบอสไม่สามารถเบรกเราได้ Brave จะเหลือศูนย์ก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับ ซึ่งตอนที่ผมเล่นลูฟิเนีย ตอนที่อีเวนต์อาราเนียมาใหม่ๆเนี่ยก็เรียกได้ว่า ผมก็ใช้อาราเนียเนี่ยแหละฮะในการ break monster นะครับตอนที่มีออร่าสีเหลือง นะฮะ สำหรับ ตรงจุดนี้เนี่ยต้องลองดูก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้ Prompto กับอาราเนียเนี่ยเราจะสามารถผ่านได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็รอดูหน้างานด่านเลเวล250อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือผมไม่ชัวร์กับ mechanic ของด่าน250จริงๆนะครับเพราะว่าเว็บไซต์ที่ผมเข้าไปดูรายละเอียดเนี่ยมันไม่มี บอกพวก mechanic บอสต่างๆเหมือนกับตอนที่เราดูรายละเอียดบอสในเกมนะครับมันจะมีแค่เงื่อนไขของลูกแก้วเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวด่านของ LC Arena มาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูให้นะครับว่า mechanic บอสมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะไม่ใช้ Prompto กับ Aranea ผ่านได้ไหมนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับตัว Prompto ก็ ผมเรียกว่า มีก็ดีนะครับแต่ว่าไม่มีก็ได้นะครับ ถ้ามีมันก็ดีตรงที่ จากที่ผมคุยกับรุ่นน้องผมมานะครับก็ยังสามารถเอา Prompto ไปใช้ได้ หลายด่านนะฮะน้องใช้คำว่าหลายด่านแต่ไม่ได้บอกจำนวนนะครับว่ากี่ด่าน <laughs> แต่น้องผมบอกว่าใช้ได้หลายด่านอยู่นะครับแล้วก็ ตัว Prompto ก็ปลดเลเวล90ก็ค่อนข้างไวนะครับในเดือนกุมภานะฮะตอนนี้เดือน10นะ11 12 1 2ก็อีก4เดือนนะครับก็จะปลดเลเวล90แล้วนะฮะ สำหรับตู้นี้ก็ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับที่เหลือก็ต้องไปรอดูด่านลูฟิเนีย250หน้างานจริงๆเท่านั้นนะครับเพราะว่า ไอ้ ด่านลูฟิเนีย200เนี่ยมันก็จะมี mechanic แบบที่เราเคยเล่นมาแล้วนะฮะแต่ไอ้ด่าน250เนี่ยมันมีอะไรเพิ่มมาบ้างเราก็ไม่รู้นะครับก็ต้องรอดูงานหน้างานอีกทีหนึ่งนะฮะก็ประมาณนั้น สำหรับตู้ Prompto ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่สงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้จะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับโดยการกดไลค์ผมนะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิป วิเคราะห์ตู้กาชา Prompto LD กับ Aranea LD ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ